สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องพบกันนะครับวันนี้วันที่ 16 วันเสาร์ เสาร์ที่ 16 วันที่ 3 ของตรีวันปัสกาแล้วนะครับเมื่อวานเราจบลงในวันศุกร์พระตายวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์แล้วเราก็จบลงด้วยพิธีเงียบๆนะครับอย่าลืมว่าวันที่ 1 วันพฤหัส วันศุกร์ที่ 2 วันพระตายและวันเสาร์ที่3เนี่ยนะครับภาคกลางวันก็ไม่มีอะไรภาคกลางวันวันเสาร์ที่3จะไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นการ เงียบๆการ ที่บอกว่าพระเยซูก็จะเสด็จลงไปใต้บาดาลอะไรในความเชื่อของเราก็เป็นอย่างนั้น แล้วก็เมื่อถึงเวลาเย็นเวลาค่ำ พิธีวันนี้สำคัญ วันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีพิธีสำคัญเลยในวัดก็จะมีการตกแต่งอย่างเต็มที่เลยสวยงามมีดอกไม้มีสีสันแหละนะครับมีสีสันที่จะ เฉลิมฉลองนะ เพราะว่า หลังจาก5 โมงเย็นไปแล้วก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งแล้วเป็น5 โมงเย็นวันเสาร์ก็คือวันอาทิตย์แล้วนะก็เป็นวันเฉลิมฉลองการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์แล้วนะในวันนี้พิธีกรรมเนี่ยพิธีกรรมจะเริ่มด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะเริ่มแรกเลยก็มีพิธีเสกไฟ เสกไฟส่วนใหญ่ก็จะทำพิธีข้างนอกนอกวัดถ้าภาคปกติถ้าไม่มีเหตุการณ์ปกติ แล้วก็เอาฟืนมาแล้วก็เสกไฟไฟซึ่งหมายถึง พระจิตเจ้าหมายถึงความร้อนรนหมายถึง ความ กระตือรือร้นที่จะต้อนรับการ กลับเป็นขึ้นมาของพระองค์ใช่ไหมรอคอยการกลับคืนฟื้นคืนชีพของพระองค์และที่เสกไฟนั่นเอง ก็จะมีการเสกเทียนปัสกานะครับเสกเทียนปัสกาเทียนปัสกาก็หมายถึงองค์พระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพ ที่กองไฟที่เทียนปัสกานั่นเองขณะที่เสกไฟแล้วก็จะมีการ เอาเทียนปัสกามาแล้วก็มีการ เอา หมุดกำมะยานเนี่ยนะครับหมุดกำมะยาน5หมุดเนี่ยหมายถึงรอยแผลทั้ง5ของพระเยซูติดที่เทียนปัสกานะครับอาจจะหมายถึงพศหมายถึงวันหมายถึงอะไรกันแล้วแต่ก็ว่าไปก็มีบทสวดตรงนั้นเทียนปัสกาคือ การเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระเยซูเจ้าเทียนปัสกาคือองค์พระเยซูเจ้านะครับเพราะนั้นณตรงนั้นเองก็จะจุดเทียนปัสกา ใหม่จากไฟใหม่ที่เสกแล้วนะแล้วเมื่อเทียนปัสกา จุดเสร็จแล้วก็หมายถึงพระเยซูเจ้า ทรง เป็นแสงสว่างเป็นแสงสว่างที่จะส่องโลกแล้ว แล้วสัปบุรุษที่อยู่ข้างนอกนั้นอยู่นอกโบสถ์นั้นก็จะต่อเทียนปัสกาต่อไฟจากเทียนปัสกาแล้วก็จะเดินแห่โดยเทียนปัสกานั้นพระสงฆ์ก็จะนำ เทียนปัสกาเดินแห่เข้ามาในวัดไฟในวัดก็จะปิดมืดหมดใช่ไหมแล้วเดินมาตรงกลางแล้วก็ชูเทียนขึ้นแล้วก็จะร้องบอกว่า พระเยซูเจ้า คือแสงสว่างของพระคริสตเจ้านะลูเมนคริสตีก็คือ แสงสว่างของพระคริสตเจ้าคือองค์พระเยซูเจ้าเป็นองค์ความสว่างเป็นผู้ที่ทรงกลับเป็นขึ้นมานะเสร็จแล้วเมื่อเดินไปครั้งที่3ที่หน้าพระแท่นก็จะเอาเทียนนั้นวางปัสกาที่จุดแล้วนั้นวางที่ไว้เทียนที่ไว้เทียนปัสกานะแล้วก็มีการ สวด ต่อหน้าเทียนปัสกาบท สรรเสริญบท นมัสการ สรรเสริญพระเจ้านะในโอกาสที่พระองค์ทรงเสด็จกลับเป็นขึ้นมาอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะเริ่มพิธีมิสซาต่อไป จนกระทั่ง ถึง บทสิริโรจนาก็จะมีการย่ำระฆังมีการจุดเทียนบนพระแท่นมี การ ร้องเพลงอเลลูยาร้องอะไรก็แล้วแต่ก็จะว่าไปแต่ว่าก่อนที่จะถึงตรงนี้เนี่ยก็จะมีบทอ่านใช่ไหมภาควจนะพิธีกรรมใน ตอนเทียนปัสกาเนี่ยก็จะมีบทอ่านหลายๆบทตั้งแต่สร้างโลกจนกระทั่งถึงพระธรรมเก่าจนกระทั่งถึงพระธรรมใหม่อะไรก็แล้วแต่พอถึงพระธรรมใหม่ก็จะมีการ ร้องเพลงอเลลูยาแล้วก็ว่าไปนะครับนั่นก็สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วในเวลาเดียวกันในมิสซาวันนี้บางแห่งบางที่ก็จะมีการโปรดศีล ล้างบาปให้กับ บรรดาคริสตชนด้วยเพราะฉะนั้นจึงมีวิธีเสกน้ำแม้มีการเสกน้ำเสก การเสกน้ำเสกนั้นก็คือเอาน้ำมาใส่แล้วก็มาเสกเพื่อ <coughs> สัปบุรุษจะได้นำน้ำเสกนั้นไปเป็นเครื่องหมายหมายถึงการชำระล้างน้ำเสกไม่ใช่เครื่องรางของขลังนะไม่ใช่แต่ว่าเป็น สิ่งที่จะหมายถึงการชำระล้างให้ระลึกถึงการชำระล้างความบาปผิด ของตนเองนะใน พิธีกรรมวันนี้จะยาว2 ชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมงบางแห่งนะครับก็ มีวิธีล้างบาป ให้กับผู้ที่ล้างบาปเป็นต้น ล้างบาปผู้ใหญ่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในคืนวันเสาร์ คืนวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะเริ่มเฉลิมฉลองหลังจากที่อ่านพระธรรมเก่าเสร็จแล้วเราเข้ามาสู่พระธรรมใหม่แล้วก็จะเฉลิมฉลองการ เสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระเยซูด้วยความคึกครื้นด้วยความกระตือรือร้นด้วยเสียงอาเลลูยาชัยโยอะไรก็เป็นแบบนั้นนะครับและมิสาก็ดำเนินไปตามปกติทุกคนก็จะ ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนก็จะมีความสุขกับการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระเยซูเจ้านี่คือพิธีกรรมในวันเสาร์ก็เป็นอย่างนี้นะครับมิสาวันนี้ก็จะสง่างามมากถือว่าเป็นการรอคอยและก็ได้ต้อนรับการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์ในค่ำคืนแห่ง แสงสว่างแห่ง ชัยชนะที่พระองค์ทรงชนะบาปและความตายนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าลืม ติดตามพิธีดีๆนะครับถ้าสมมุติว่าบอกแล้วว่าถ้าเราไปร่วมพิธีปกติไม่ได้ก็เชื่อว่ามีหลายแห่งก็มีการถ่ายทอดทางออนไลน์ทางอะไรก็แล้วแต่ก็จะ เป็นอะไรที่เราร่วมพิธีด้วยจิตสำนึกของเรานะเรารับศีลไม่ได้ด้วยความด้วยภาคปกติก็รับด้วยความปรารถนาและก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ รับศีลรับพรจากพระเป็นเจ้านะแล้วเป็นความชื่นชมยินดีแล้วก็มีสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือจะมี การนำน้ำเสก กลับไปที่บ้านนะแล้วก็เอาไปเพื่อจะได้บอกแล้วก็เป็นเพียง เครื่องหมายถึงการชำระล้างหมายถึงการ พ้นจากบาปหมายถึงศีลล้างบาปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอพี่น้องมีความสุขนะครับแล้วก็ขอกล่าวว่าสุขสันต์วันปัสกานะครับสำหรับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านขอให้ทุกท่านได้อิ่มเอิบและก็ชื่นชมยินดีในการเสด็จกลับเป็นขึ้นมาขององค์พระเยซูเจ้านะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด